สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ป้าก็ อยากจะชวนทุกคนนะคะ มาดูร้านที่ป้าขายของตลาดที่ตลาดกันนะคะ ตลาดนี้นะคะก็อยู่ถนนเสรีไทยนะคะ อยู่หมู่บ้านสหกรณ์นะคะ คือจริงๆป้าไม่ได้อยากที่จะมาโปรโมทร้านหรือว่าอะไรนะคะ แต่ป้านะคะอยากจะ เป็น ตัวอย่างหรือว่าเป็นกำลังใจเล็กๆนะคะ ให้กับคนที่ตกงานอยู่ตอนนี้นะคะ หรือว่าคนที่กำลังว่างงานอยู่นะคะ เช่นกันนะคะ ป้าก็ ตอนนี้ ว่างงานอยู่นะคะ ก็2เดือนเข้าเดือนที่3แล้วนะคะ ป้าก็เลยใช้ความรู้เก่านะคะ ในการที่ เป็นแม่ค้านะคะ คือเราเป็นผู้หญิงเนี่ยเรามีความรู้เรื่องการทำอาหารรับประทานเองที่บ้านอยู่แล้วนะคะ เรามาดูกันนะคะ นี่เป็นบรรยากาศตลาดตอนเช้านะคะ นี่ตอนนี้ยังไม่6โมงเช้าเลยนะคะ แต่ว่าเกือบๆแล้วล่ะค่ะ เกือบๆจะ6โมงแล้ว แม่ค้าก็เริ่มจะทยอยกันมาแล้วนะคะ นี่ โอ้โห ที่ข้างร้านนะคะ ก็เก็บกวาดหน้าร้านกัน แล้วก็กำลังจะเอาของมาลงกันนะคะ ตัวป้าเองนะคะ ป้าขายหมูทอดนะคะ อยู่ในตลาดสหกรณ์ค่ะ เป็นร้านหมูทอดเล็กๆนะคะ แต่ว่าป้าตั้งใจทำมากเลยนะ นี่ค่ะ ก็คืออยากจะให้ทุกคนนะคะ ที่กำลังว่างงานอยู่นะคะ มาหาอะไรทำกันนะคะ เพื่อจะไม่ให้แบบอยู่บ้านเราก็คิดมากเนาะ ฟุ้งซ่านค่ะ เราก็มาหารายได้เสริมเล็กๆน้อยๆกันเป็นค่ากับข้าวกับปลานะคะ เอาละ ป้าก็จะมาให้ลุงนะคะ เป็นพลขับให้ป้านะคะ แล้วก็มาเป็นคนทอดหมูให้ป้าด้วยค่ะ นี่ฝีมือทอดหมูของคุณลุงนะคะ สังเกตนะคะว่า อุปกรณ์ที่ป้าใช้ในร้านนะคะ ก็คือเป็นหม้อชามรามไหที่มีอยู่ในบ้านทั้งนั้นเลยนะคะ ส่วนกะละมังดูๆอะไรประมาณนี้นะคะ ป้าซื้อใหม่เนาะ ใบหนึ่ง40-50 บาทนะคะ ลองดูกันนะคะ เผื่อจะเป็น อีกหนึ่งกำลังใจนะคะ ที่จะทำให้ทุกคนนะคะ ลุกขึ้นมาสู้ กับสภาวะ วิกฤตแบบนี้นะคะ อันนี้ข้างๆก็จะเป็น หวดนึ่งข้าวเหนียวนะคะ ป้าก็มานึ่งที่นี่เหมือนกันนะคะ นี่หมูอีกตัวหนึ่งที่ลุงทำได้นะคะ ทำได้ดีแล้วก็ลูกค้าชื่นชอบนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น หมูทอดซอสค่ะ <laughs> มีข้างร้านแซวนะคะว่าแหมกระชอนตักน้ำมันของลุงนี่ น่ารักจังเลยหน่อมแนมนะคะ จริงๆป้าก็อยากซื้อแต่ว่าอะไรในบ้านที่เรามีนะคะ เราใช้ไปก่อนเนาะ เพื่อจะได้ไม่เป็นการลงทุนมากจนเกินไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นขาตั้งร่มนะคะ ทางซ้ายมือนะคะ วันนั้นที่เราออกมาขายของกันฝนตกตั้งแต่ตี 4เลยนะคะ แต่ว่าเราทุกคนนะคะ ก็สู้ค่ะ ทอดซอสนะคะ ป้าอยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ลุกขึ้นมาทำอะไรที่ตัวเองถนัด ไม่จำเป็นจะต้องเป็นหมูทอด ไม่จำเป็นจะต้องเป็นของกินก็ได้นะคะ เป็นบางสิ่งที่เราถนัดนะคะ ลองคิดดูว่าคุณถนัดอะไรเนาะ ลองลุกขึ้นมาทำดูนะคะ อย่างป้านะคะ ก็คือที่บ้านลุงเป็นคนที่ชอบกินหมูนะคะ ก็เลย ทำหมูทอดกินดีกว่านะคะ ประหยัดค่ากับข้าวด้วยค่ะ อันนี้หมูฝอยค่ะ เป็นอีกหนึ่งตัวนะคะที่ ลุงทำได้ดีเลยทีเดียวนะคะ อันนี้เป็นหมูสวรรค์ค่ะ นี่ อันนี้ก็จะใส่ลูกผักชีนะคะ ก็จะหอมลูกผักชีนิดนึง ส่วนตัวนี้นะคะ เราต้มนานมากเลยนะคะ ต้มแล้วเราก็มาฉีกกันกว่าจะเอามาทอดนะคะ ใช้เวลานานอยู่เลยทีเดียว ลองดูนะคะ